เขาเห็นผมเป็นเด็กที่เชยสุดๆ เขาเลยให้อภัย มิฉะนั้นคงต้องจ่ายเงินค่าเสียหายแน่ ยัง ยังไม่หมดความเชยของผม มื้อเย็น คุณอาพาไปกินอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ ตักอาหารได้ตามใจชอบ กินเท่าไรไม่ว่า เขาคิดราคาอาหารเป็นรายหัวอยู่แล้ว ผมตาลายเลย มันน่ากินไปหมดทุกอย่าง อยากได้กะละมังไปตักอาหารให้จุใจ ทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา โอ้โห น้ำลายหก คุณอาคงจะอ่านใจของผมออก รีบกระตุกแขนผม แล้วกระซิบบอกว่า ตักเท่าที่พอกินนะ ไม่พอค่อยไปเติม ถ้าตักมาเยอะกินไม่หมดอายเขา กะละมังหายวับไปเลย มีแต่จานใบเล็กๆอยู่ตรงหน้า ผมเดินตักอาหารนับสิบรอบ จริงอย่างที่คุณอาว่า การตักน้อยๆ ก็เหมือนกับการชิม ถ้าอร่อยก็ไปเติม ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีก รับรองได้ว่าพวกเพื่อนๆ คงไม่เคยไปงานเลี้ยงแบบค็อกเทล ซึ่งเขาเรียกกันเล่นๆว่าหางไก่ เป็นแน่ ผมเองก็เพิ่งไปครั้งแรก คุณลุงคุณป้าพาไปงานแต่งงาน ลูกของเพื่อนคุณลุง นัดเชื่อไหม งานนี้ต้องยืนกินอย่างเดียว มีเก้าอี้บ้างแต่ไม่มาก จัดไว้เฉพาะแขกพิเศษและผู้สูงอายุเท่านั้น อาหารก็ทำเป็นชิ้นๆสำหรับจิ้มใส่จาน แล้วมายืนกินไปคุยไปเป็นกลุ่ม ไม่ควรยืนกินที่โต๊ะวางอาหาร เพราะจะได้มีที่ว่างให้คนอื่นเวียนเข้ามาหยิบอาหารบ้าง คุณป้าบอกว่าการยืนกินแบบนี้เป็นวัฒนธรรมของฝรั่ง ผู้ที่มาในงานจะต้องแต่งตัว น้องๆเปิดหน้าต่อไปนะครับ